วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เมื่อช่วงสายได้ดูข่าว ทหารไทยยึดยอดภูมะเขือ สมรภูมิระหว่างไทยเขมรไว้ได้ มีการชักธงไทยติดธงมหาพิชัยสงครามของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุง ขึ้นบนยอดภูด้วย แล้วก็มีคลิปเกี่ยวกับทหารเขมร ที่พกวัตถุมงคลออกรบ โดยการคาบไว้ในปาก ก็คือมีทั้งตะกรุดมีทั้งเขี้ยวหมูตันเป็นต้น เรื่องพวกนี้แล้วแต่ความเชื่อของคนใดคนหนึ่ง ถือว่าเป็นความประพฤติส่วนตัวก็ได้ แต่จากประสบการณ์ที่กระผมอาตมาภาพเจอมาเอง ถ้าหากว่าออกรบ ให้หาวัตถุมงคลของหลวงปู่หลวงพ่อหลายราย ซึ่งจะกล่าวถึงต่อไปนี้ติดตัวเอาไว้ เนื่องจากว่าพื้นที่รบเป็นพื้นที่ภาคอีสาน ขอนำเอาครูบาอาจารย์สายอีสานขึ้นก่อน ก็คือหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือ เหนียวเสด็จญาติ ขนาดทหารฝรั่ง GI สร้างเหรียญเพื่อไปให้หลวงพ่อมุมปลุกเสก แล้วก็แจกจ่ายกันติดตัวออกรบ เพราะว่ามีประสบการณ์สูงมาก จะเน็ตโดนระเบิดจนเสื้อขาดทั้งตัว แต่ไม่เป็นอะไรเลย ที่เหลือก็เอาตามประสบการณ์ที่ได้พบ ก็คือตะกรุดหลวงปู่ภูวัดดอนรัก ตะกรุดหลวงปู่ภูถามว่าเหนียวไหมไม่รู้ แต่สุดยอดมหาอุด ก็คือแม้แต่ตัวเราถ้าพกตะกรุดอยู่จะยิงคนอื่นก็ยิงไม่ออกด้วย กันได้สุดยอดมาก อันดับถัดไปก็ตะกรุดใบลานบังปืนหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย ชื่อก็บอกแล้วบังปืน ซึ่งได้ยินว่าไปอยู่ในซีรีส์อะไรธี่หยดใช่ไหม ก็คือพิสมรวัดพวงมาลัยนั่นแหละ คือตะกรุดใบลานบังปืน แต่ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนหาวัสดุยาก ฉะนั้นชิ้นไหนที่ทำเป็นตะกรุดสมบูรณ์จริงๆก็ถือว่าใช้วัสดุสิ้นเปลืองมาก ส่วนใหญ่ก็หั่นเป็นท่อนเล็กๆ แล้วก็ถักด้ายล้อมไว้มีการชุบรักบ้างไม่ชุบรักบ้าง ป้องกันตัวระหว่างออกรบถือว่าแน่นอนสุดๆ ลำดับต่อไปก็เสื้อยันหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา รายนี้จะเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อฤาษีท่านเคารพนับถือมาก เคยแปลงเป็นเสือไปทดสอบกำลังใจหลวงพ่อท่านตอนออกธุดงค์ด้วย เสื้อยันหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาโด่งดังมากช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถึงเวลาโดนยิงก็เหมือนกับไม่โดน เพราะว่าล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กันใหม่ ลำดับต่อไปเหรียญหล่อหลวงพ่อไพลวัดกำแพง พระเกจิอาจารย์ฝั่งธนบุรีนี่เอง เหนียวเสด็จญาติ ขนาดทหารเรือซึ่งมักจะพกมีดโกนเป็นอาวุธ ยังไม่ได้กินเลือดฝ่ายตรงข้ามเลย ถ้าหากว่าจะเอาทางสายใต้ ก็ขอให้ได้พระปิดตาสายวัดเขาอ้อ จะเป็นหลวงปู่เฒ่า หรือหลวงปู่ทองเฒ่า หลวงพ่อปาน หรือไม่ก็คณะศิษย์ที่ออกไปอยู่วัดดอนศาลาอย่างหลวงพ่อเอียดก็ได้ ทางสายใต้เขาเหนียวเสด็จญาติพอกัน ถ้ามาทางภาคกลางก็หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดไม่ว่าจะเป็นเหรียญก็ตาม นอกจากจะเหนียวชนิดแมลงวันไม่ได้กินเลือดแล้ว ยังเป็นมหาเสน่ห์อีกด้วย ส่วนวัตถุมงคลหลวงปู่หลวงพ่ออื่นๆนั้น จะออกไปทางแคล้วคลาดนิรันตรายมากกว่า ซึ่งขาโหดไม่ค่อยจะชอบ แต่กระผมอัตมภาพชอบมาก อยู่ชายแดนปีกว่าก็รบกับเขมรนี่แหละ มีการปะทะเล็กๆใหญ่ๆ26 ครั้งไม่เคยเป็นอะไรเลย โดยเฉพาะหลวงพ่อฤาษีท่านสั่งไว้ว่า ถ้าเสียงปืนด้านไหนดังแน่นที่สุดให้ไปด้านนั้น เหมาะสำหรับวัดกำลังใจมาก ซึ่งก็คือธงมหาพิชัยสงครามที่ติดอยู่บนฐานยอดภูมะเขือนั่นแหละ ที่อาตมาชอบมากก็เพราะว่ายิงออก เสียงดังมันดี ถ้าหากว่ายิงไม่ออกไม่มีเสียงมันไม่สนุก ดังนั้นในเรื่องวัตถุมงคลถ้าหากว่าแคล้วคลาดกับผมอัตภาพจะชอบมากกว่า แต่ว่าสายโหดเขานิยมพวกมหาอุดคงกระพันมากกว่า ประสบการณ์อื่นๆก็ต้องแล้วแต่ว่าแต่ละบุคคล เคยได้รับประสบการณ์จากวัตถุมงคลชนิดใด ก็จะเชื่อถือศรัทธาวัตถุมงคลชนิดนั้น แบบเดียวกับที่ตชด.จากสุราษฎร์ธานี ยกกำลัง30กว่านายมาล้อมกุฏิเจ้าอาวาสวัดท่าขนุน จะเอาวัตถุมงคลรุ่นย้อนยุคหลวงปู่ปาน เพราะว่ามีประสบการณ์เพื่อนโดนอาก้ากลาดไป30กว่านัด ไม่ระคายผิวเลย แต่มาช้าเกินไปเพราะหมดไปหลายปีแล้ว แล้วไอ้ที่ขำกว่านั้นก็คืออาตมาเดินไปถามมันว่ามีธุระอะไร ก็บอกว่ามาหาหลวงพ่อวัดท่าขนุนจะขอวัตถุมงคลรุ่นนั้น แนะนำให้ใช้รุ่นอื่นก็ไม่เอา ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็รอแล้วกันถ้าเจอหน้าหลวงพ่อท่านแล้วลองขอดูเพื่อจะได้ แล้วอาตมาก็เดินหายไปเลย เพราะเขาคิดว่าหลวงพ่อวัดท่าขนุนต้องแก่กว่านี้ คือเรื่องนี้เกิดมา10 กว่า 20 ปีแล้ว ในเมื่อศรัทธาเฉพาะวัตถุมงคลของแต่ละรุ่น ซึ่งเกิดประสบการณ์เราเอารุ่นอื่นไปให้เขาก็ไม่เอา กลายเป็นอะไรที่ลักลั่นย้อนแย้งกันมาก แต่หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงท่านแนะนำไว้ ว่าถ้าหาวัตถุมงคลให้หารุ่นสุดท้าย ทั้งๆที่ในวงการเขานิยมรุ่นหนึ่งกัน ท่านบอกว่าส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์ก็ศึกษาวิชาเพิ่มเติมไปเรื่อย เพราะฉะนั้นรุ่นสุดท้ายมักจะดีที่สุด แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมกัน มักจะไปนิยมรุ่นหนึ่ง ทั้งๆที่ตอนรุ่นหนึ่งอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ารุ่นสุดท้าย การนี้ในส่วนของการรบราฆ่าฟันกัน คณะสงฆ์แต่ละจังหวัดก็รวบรวมข้าวปลาอาหารโดยเฉพาะข้าวสารอาหารแห้ง ส่งไปสงเคราะห์พี่น้องทหารหาญที่แนวหน้า ท่านที่ไม่สะดวกก็โอนเป็นเงินไปให้เขาหาซื้อเสบียงเพิ่มเติม แต่ว่าในส่วนที่ต้องระมัดระวังก็คือ ต้องวางกำลังใจอยู่ในลักษณะว่า เราสนับสนุนทหารซึ่งปฏิบัติการป้องกันประเทศชาติ ไม่ใช่สนับสนุนทหารให้ไปยิงกบาลเขมร ถ้าวางกำลังใจผิดโทษจะเกิดกับเราเอง ดังนั้นต่อให้ตอนเห็นภาพหรือได้ยินข่าวรู้สึกสะใจแค่ไหนก็ตาม พยายามปรับกำลังใจของตนเองให้เป็นกลางให้ได้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็จะเกิดโทษขึ้นเพราะรักโลภโกรธหลงเกิดขึ้นในใจของเราเอง เดี๋ยวอาตมาภาพต้องไปเข้ารายการเสียงธรรมจากมหาจุฬาอาสมต่อ คืนนี้ตี 3พบกันที่นี่เริ่มภาวนาพระคาถาเงินล้าน แปลว่าต้องตื่นก่อนตี 3แล้วก็ไม่รอใครด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้